สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะหลังจากที่ว่าห่างหน้าหายตากันหลายมื้อเนาะห้าหกมื้อ ไปหาเห็ดกับแม่ใหญ่ป๊อกอัน สองสามมื้อมันบ่ได้พี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นไปคนเดียวมื้อนี้ซะแหละเผาหา เพิ่นได้แต่พอแจ่วได้บ่หลายมื้อนี้ก็เลยขึ้น มาไร่มาให้แม่ใหญ่แก้วดอก ซุเพิ่นนั่นสั่งหน่อข่านำแม่ใหญ่แก้วก็เลยขึ้นมาเอาให้เนาะ อยากได้หน่อข่าเมือลวก กินกับจุกับแจ่วซุเพิ่นแหละเนาะทีมงานเราสั่งเนาะก็เลยขึ้นมาเอาให้ สิมาหาเลาะเบิ่งบักหุ่งแม่ใหญ่แก้วเนาะสิมาลักบักหุ่งเพิ่น สวนมันแม่ใหญ่แก้ว มีกกยางพู้นเนาะ ลมแหม บ่แดดปานใดสีลมลม มันคือบ่ออกจักเทื่อเห็ดปวกข้างไร่เราล่ะเมื่อยส่องแล้ว เราล่ะส่องจนเมื่อยแล้วแถวข้างไร่น่ะ คนไร้ค่าเราก็มาหาหลกอันหน่อข่านี่ล่ะ
ใส่ขามาหาลงมาขา
ปาดเอาอะ
โอ้ยแม่แต่ว่าให้ป่าแล้วกันว่าบ่คักคือลุกกันนะ
จักเพิ่นบอกเราคือบ่เอามีดมา
มองขาแท้เทียงพูนหลายนั่น แก่ไปเลย
เราสิเอาบักหุ่งมาตำ
เอาดูแล้ว โอ้โห พากันไข่ว่าเขื่อนพากันไปเถอะนะ
ไข่บ่
อืมมาห้ามกันเลิกที่เหาะเลย
ไข่ยามนี้บัดนี้
ห้ามกันเลิกพี่เหาะเลย
ปลาบ่เป็น
เหลือข้าวบ่เป็นนี่อันนี้ยาวซ้ำนี่ เอาได้ ข้าวมันยาว
โอ้มันกำลังนี่อันนี้
อันนั้นมันกำลังเขื่อนกำลังอ่อน
ขี่เบิ่งทางหลัง
ตามกินข้าวแขบอยู่ดอก
ยับมาพี่ในกล่องมึงเกาะ ดึงบ่ได้แล้วบ่เคยลกค่ะ
ดึงบ่ถือว่ามันบ่ได้ขึ้นได้
เขาบอกให้ดึงเขาในบอกว่า เขาบอกให้ดึงเขาทางใน
ข้างใน
ก็จะบอกว่าเขามันเดออกมา
ดี เออ
ดึงเขาทางในเด้โอ้
ซัดแต่มันบ่อยคักคือดึงได้ถ้าดึงให้มันเป็นหัวขึ้น
เบิ่งโพดบอกกันพี่น้อง
ดี
มันสิขึ้นบ่ทั่วได้มื้อนี้นาง นี่
อืม
คนไหลคามาหาลกคานี่
นี่ มันมันจะเขินมันบ่ได้ยากนะ
นี่จ้ะ
ดี แล้วที่คนจะไปหน้าอะไรแล้วเลย
อืมเบิดหัวเลย
นี่นี่
จ้ะ
งามเลย
เนี่ย
เออ เอาเลยเลยก็จะตื่นบอลไปเลย อ่าฝนบ่ตก
นี่เห็นว่าเด้
อ่าฝนบ่ตก
ได้เบิดหัวนี่พี่น้อง หนออวบๆนะมึงนะ หนออวบ ฝนบ่ตกฝนตกบ่ฮอดมากกว่าทาง
ฝนตกบ่ฮอด
เบิดล่ะ
โอ้ยจะเที่ยงผลว่ามันจะได้
ไปวันเที่ยงบ่ เบิ่งดอกจ้ะ เบิ่งเบิ่งบักฮุงยายแก้วเอาบักฮุงเลย มาฮอดพี่ละ เบิ่งบักฮุงยายแก้วท่านใหญ่ บ่ทันละใหญ่พี่น้อง โอ้เป็นสีครึ้มๆเด้อคือฝนสิตกนี่ โอ้คน
มาพากันมาเที่ยงพี่เด้อ
เราจะน่าเข้าไป อืมพี่น้อง ภาพอวบ มะเขือก็มีได้สวนมันยายแก้ว มีแม่หมาใหญ่ๆนะมาสู้มาก่อน มันแก่แล้ว บ่ได้ค่อยขึ้นมา อืม นี่จนแก่บ่ได้ค่อยขึ้นมานี่มา บ่ติดมาจักสองสามหน่อมันกับต่อกินกับตัง สู้ นี่ สวนแม่แก้วมีครบ อืม มะเขือ ได้ทั้งมะเขือได้ทั้งข่า เอาข่าก่อนพี่น้อง สิพาไปเบิ่งหมักดานผักมีเพิ่นก็มีเนาะไป ปลาทุ่งยางอยู่เถียงอยู่ปลาทุ่งยางมา ตอนนั้นก็ปลานี่แม่มาซะ นี่ว่ามีอ่ะตอนนี้เพิ่นปลูกใหม่เพิ่นตัดเอาปลายมันปลูกใหม่พี่น้อง ตัดเอาปลาย มาปลูกนี่เพิ่นเอาปลายนี่ไปปลูกเนาะ หมักนัดหมักนี่มีหมักสุกแล้วบ่ล่ะ เฮ็ดได้สิฮู้หมักได้สุก บีบอะ ห้อยก็คือมีหมากหล่น มันก็มีหมากหล่นพี่น้องมันสุกแล้วบ่ กกดอกกกกล้วยก็มีเบิด บักนัดบักนี่บ่ทันสุกพี่น้องเอ้ย ไปลกทายบ่อนเที่ยง ปรุงไว้ก่อนพี่น้องตัวนี้ <laughs> เพิ่นโลกอะอีกใช่ไหม ใช่บักนิดนี่จ้ะ นี่ไปคืนก๊กบักม่วง
แค่นั้นแหละมีค่านะ
นี่นะ
พูดครับผมแค่นั้นก็มีนะนั่นบรรทุกมงม่วงเมียงมีเบิดน่ะ
บอลสนิทนะ
เออบอลไทยแต่มันหนังมันน้อยไง
ตัวนี้เด้
พอมันบ่อยากขอ
ฝนตกบ่ฮะอันบ่
โอ้
มันสั่นหรือยัง เนี่ย ใจคาน่ะเอาน้ำปลาม่วงเลยนะพี่น้อง
เอ้ยเหงาเต็ม อยู่เหงาอย่าง
จ้ะ เนี่ยเขามา หมกม่วงหาดูม่วงโดนขนาดถึง ปลา ร้านชายขึ้นอ่ะหมกม่วง ม่วงลงสู่หัวกันได้นิดเออ เป็นหายตัวละ หูลิงขึ้นก้องม่วง เห็นอยู่บ่ สันไปสัน เอาเมื่อบมได้เนี่ย แต่มันก็มีแต่ดังตัวแก่แท้วะ
อืม
นี่ครั้งได้ตะวันน่ะแก่เนี่ย
นี่นี่นี่เหงานี่
ใช่
นี่
นี่เด้อ
นี่เรื่องเงาอยู่ได้กูอันอันนี้ดีอยู่ไหนที่มีหยอดนอน
เออนี่เห็นละยังมามือเกาะ
ผู้พูดแล้ว เน้นเหรอ
เอาตัวนี้ก่อน
ทั้งหัวทั้งหน้าตัวนี้ทั้งคัก
เออ เห็นอยู่บ่มือเกาะยังมาแน่มันดูม่วงดกดก ดกดกเนี่ยหมกม่วง นะ เอาหมกม่วงดกปีนี้นะปกติน่ะยามไทยขุดนั่นสิเบิดแล้วตอนนี้ยังได้กินหอยยามไทยขุดนาสงสัยสิได้กินหอยยามลงนา นี่ มีทางหมดน้ำพร้อมแล้วนะ หมดน้ำได้หลายอย่าง โอ้ยมันจะขึ้นเบิดหัวได้เนี่ยมันอยู่ในทางหมด น้ำ นี่อู้เนี่ยอ้วนๆนะ นี่เป็นแล้วเป็นแล้วฮัลโหลเป็นแล้วบัดนี้ เด็ดสองหัว สองหัวสามหัว มาขางนี้อีกเลย มันเนี่ย อันนี้เด้อบอกแก <laughs> มุน อันนี้แก เหลือก่อน งานเป็นคา <laughs> หัวจน นี่ อ้วน หนูคาแท่งตาแล้วเนาะ ตัวนี้เด้อ โอ้ อันนี้
อืม
เป็นเพียง เป็นเพียงเน็ต เต้นวะ
ตกใจว่าตัว
โตเฮ้ย
เที่ย
เราตกใจน้ำโตมันบอกอ้วนห่างมันได้มันมาตอดกันได้ อืมมาเอาตัวนี้ก่อน เนาะยายจัดการเบิด
นี่ลายเหาะนี่ตัวไหนก็มี
ใช่ ใช่ลก
นี่ตัวไหนให้อ่อนตัวนี้
เบิดเลยเตะเตะนะ ตัวให้กันเขามาหาหางแตนมาจ้ะ
นี่ นี่ตัวนี้ให้อ่อนใหญ่นี่นะ
ใช่ ลุกเนี่ยลุกกัน
ใหญ่อยู่วะอันเด้อลงมา
ลุกกันนะ ตัวน่ะ ลุกจนหัวฉีบ ปลาหยาข่ายนะ หัวลมเลย ได้ปะ โอ้ลุก ว้าว อืมหยอดหมกๆนะพี่น้อง
นี่ตัวนี้น้อย
สะแหละบ่จักแล้วตัวเกตัวอ่อนกับลุกคือกันไปเลย อืม ว้า
อืม
เดี๋ยวนี้ตัวนี้ อ่ะ
ของเหยาะสินะ
อ่ะ หนึ่งสอง ระวังหยาข่ายบาดมือตัวใดฮักมันจะก่อนนางเอ็นไป ซะก่อน หยาข่ายสิบาดมือตัวได้นะ อ่ะ
โอ้คักนี่
เนี่ยตัวนี้ เออ ดึงไปดึงมากับมวนได้ เฮ็ด อึ๊บอืม อ่ะ อู้ปวม ปลา คนหลักคาสีมีคากับแบบนี้แหละ เบื่อละเนี่ยเออนี่ ละเอียด มันหน่อยโพดว่าเอานะ แล้วใหญ่ก็ ทางนี้ ซองมือ ซองก่อน น่าอ้วกตัว ทางนี้ได้สิ
หมูยี่ผมไปละ
เบิดละ
เด้อจังหู
เออ
นะ
อยู่ทางนั้นมาเสียมเด้
เด้แหละเงานี่เห็นบ่เขียวน่ะ
มันหลายเออ เห็นละ ใน
ดึงขึ้นนี่ละ
เวลาเนี่ยเขาอาจจะบ่เห็น
อยู่ในป่าเกิดอารมณ์
ได้เบิดหัว เขียนได้หนึ่งอยากเอาได้ เขียนได้หนึ่งอยากลึงได้ เอาไปก่อน เอามันก่อน
ตัวเก็บเอาได้ม่วงอ่ะเด้อ
เออเออ
มันเอาบ่น่ะบ่ได้แค่ไหน
หัวหญิงหัวยอง มันยะ ตำม่วง ว่าละสอง ไป เอาไม่ได้ไร้ค่าแล้ว เบื่อเสียบ เสียบให้ เอาเอา พูดไป เพื่อน
อยู่ไกลแล้ว
พี่น้อง จนมาหอดเฮือดหอดเฮือดแล้วเนาะลืมโจ๊กคลิปไปได้บักหลาย เด็กค่ะ ได้หน่อไม้ หน่อไม้กินสุ่มก็จะเออ หยอดหนึ่งบักใหญ่ๆโอเคใหญ่กว่าแค้นซะเลย แล้วก็ได้มาคุ้ง ได้มาคุ้งความมาคุ้งสองหน่วยด้วยจ้า ว้าย ได้มาคุ้งสองหน่วย มาปอกนอกคาก่อน ปอกต้มปอกลวกกินกับ เจียวเนาะ
กูก็บ่ได้เอาได้ออกไปเทื่อกูหรือบ่จือแหละกูจำพร
จือ
กูจำพรหายแล้ว
จนหอดยามไปหน้าจะก็สิจือแล้วแม่
เดือนนั้นเอากล้วยเอาไป
มีปอกบ่จือกกจำพอ ปอกนอกคา เราจะไม่ไร้ค่าอีกแล้ว
โอ้ ตุ้ยน่ะหาแสนมา
นี่ ของสวย
ไม่แสน
ข่าของปลาแกะยังว่าอยู่ เอาเบิดออนแอนตัวหากระปุงแล้วบอก ดึงอโลดดึงอโลดแล้ว
ขึ้นไปให้บ่
ฮะ
ขึ้นไปให้
อ่า ขึ้นไปให้ไปเอาข่า ไปซองมึงเฮ็ดปวกในบอลหัวโพนมันบ่ออก <laughs> เมื่อยซองแหละ
ปวกเจ้ามันออกได้แต่เฮ็ดปวกนี่ออกห่างอะดิปีหน้าเด้อ
มันออกบ่หลายมันออกห่าง
ละไอ้เรื่องออกปีนี้เนาะ
อืม
ๆบ่นะบ่หลายเนาะ ในของน่ะบ่หวันแล้วว่าไปหาแล้วแม่แล้วว่าบ่บ่ออก
ไปเล่นไปบ้านหมอบาน
บ่ได้บ่
เห็นแต่เพาะที่ปวกเน่าที่ปวกเถา
มันบานแล้วแล้วเอามากอะ
เดี๋ยวมันมันออกมันออกมันนาวถีบมันจะหาบ่อยไปเนาะ
มันออกห่างๆมันออกไปที่เฮ็ดปวกกิน
เนี่ยมันออกก่อนนี่
พี่น้อง ปอกแล้วก็ลวก
มีแต่จูอันนั้นนั่น ยาซ้ายยาเพ่งนั่นแหละ
ก็จะได้นะ
เก็บเห็ดขมเก็บเห็ดขม
โอ้ยเปิดก่อยกินวางเว้นแสบเลย
ก่อยแล้วแสบไปกงต้มแล้วก็มาก่อยมันจังบ่ได้ขมแห้ง
มักกะ บ่มักคือกันกัน
ก่อยใส่ข้าวคั่วมันหอม ก่อยก็ก่อยสู่อีพอกินอยู่ได้แล้ว แซ่บ แม่ไอ้สนางนี่เราว่าสิเอามาให้เฮาเราว่าต้มซะก่อนแล้วว่า ต้มแล้วสิเอามาให้แล้วว่า เนาะ ปอกข่า สลัดกับปอกข่าบ่อย่าเป็นเนาะฮักกะลิกจีก่อนไปนำ
ซอยออกคือกันซอยน่ะ ชั่วโมงนึง <laughs> บ่ได้กินแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งไปเลยอะละ
ปอกนั่นนี่
อ้าวขามันก็หลายเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้น้อยเด้นี่
เอ้าคือนอน้อยบัดนี้
น้อยๆแล้วมันบ่เนี่ย
จุมันเอามาให้คือมีแต่นอใหญ่ๆอ่ะ
ฝนบ่ตกฝนตกบ่ฮอดมันแห้งมันบ่เกิด ก็มีหน่อใหญ่หน่อน้อย
แต่ยักกุก บ่คือ
อืม เดี๋ยว
มันตายแต่ยักกุก
อืม
มันจะไปหา
บอกแล้วก็ไปลวกเนาะพี่น้องแต่ว่า สำหรับคลิปนี้สำหรับสิฝากไว้สิก็พี่ขอตัวไปปอกให้มันแหละเบิดก็มีอย่าปอกเพราะนะว่าสิบ่ได้กินได้นะปอกกันตะสะเนี่ยนี่นะมีทั้งบักฮุงนะบักม่วงก็ได้อีกได้เนี่ย บักม่วงพอดีไปเก็บเอาม่วงไปเอา
หอยหอยเชอรี่เอ้ยที่มาแต่คืนนี้บ่
นี่หลายนะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้เด้อไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย สวัสดี